ยเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็พร้อมยอมเหนื่อย ไปด้วยกัน Are you ready, Shan Game? สวัสดีค่ะ ระเบิดพลังสู่ฟ้า ปลดปล่อยพลังออกมาพร้อมกัน ระเบิดพลังออกไปด้วยกัน ให้มันยิ่งใหญ่ด้วยกัน สร้างฝันยิ่งใหญ่ ก้าวเดินก้าวใหม่ ให้มันยิ่งใหญ่ จะทำอย่างไร คนที่มีมากมาย จะทำอย่างไร ต่างคนก็มีความต่าง ในวันที่เราจะทำให้มันเปลี่ยนไป ในวันที่เราได้พร้อมมาอยู่ด้วยกัน จะเป็นอย่างไร หากรวมได้เป็นหนึ่งเดียว เจอกันเรามัน รวมกันเรามันยิ่งใหญ่ จะเป็นอย่างไร ถ้าคนที่มีมากมายมารวมพลัง เพื่อสร้างในสิ่งที่ฝัน จุดหมายเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็พร้อมยอมเหนื่อยไปด้วยกัน ได้โปรดมามันอีกครั้ง รวมกันสู่โลกเดียวกัน จุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อความยิ่งใหญ่ ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกัน และพร้อมมามันอีกมากมาย เพราะเมื่อฝันรวมกันแล้วมันใหญ่มาก เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราผูกพัน เป็นประสบการณ์ที่มีพลังยิ่งใหญ่ ออกมา ออกมา เปลี่ยนแปลงให้โลกเปลี่ยนไป มารวมพลัง และเชื่อในสิ่งที่ฝัน จุดหมายเดียวกัน มาทำให้เป็นอย่างฝัน ต้องพร้อมยอมเหนื่อยไปด้วยกัน ฝันรวมกันสู่โลกเดียวกัน จุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกัน และพร้อมมามันอีกมากมายเพราะเมื่อฝันรวมกันแล้วมันใหญ่มากระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกัน และพร้อมมามันอีกมากมายเพราะเมื่อฝันรวมกันแล้วมันใหญ่มาก จันเกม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 
และนี่คือ Celebration of the Glory นะครับ เป็นการแสดงชุดสุดท้ายที่ต้อนรับทัพนักกีฬารวมถึงเป็นการให้ขวัญและก็เป็นกำลังใจกับอีก 10 กว่าวันที่กำลังจะเริ่มต้นการแข่งขันครับ
ค่ะ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับโชว์ชุดสุดท้ายของเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี
เป็นคนพิเศษด้วยนะครับ Miss Grand 2022 อิงฟ้าวราหะครับ ในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตกับ
นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือกคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครนี่คือจันทบุรี จันทบุรีมีเรื่องราวดีๆมากมายเราคือจันทบุรี อยู่เป็นสีของไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์ นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราเปี่ยมซึ้งพลังน้ำใจ สามัคคีไม่ด้อยกว่าใครในแผ่นดินไทยนี้ นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ นี่
ขอขอบคุณท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการอำนวยการแข่งขันท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันครับ
และขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 49 จันเกมส์ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนคณะบุคคลต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
จังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เทศบาลเมืองจันทบุรี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี และทุกส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนทุกท่านครับ
สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะรวมถึงคณะนักกีฬาจากทั้ง 77 จังหวัด